สวัสดีครับ เซลล์ เอ พี วาย นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สอง หก เก้า แอดไลน์เบอร์นี้อยากรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ Suzuki Carry วันนี้เราจะมาพูดถึงรถกระบะที่คิดว่ามันน่าจะใช้งาน ใช้สอยใช้ประโยชน์ได้ดีที่สุดในท้องตลาดณตอนนี้ในราคาเท่านี้ที่คุ้มค่าที่สุด จิมนี่โฉมปัจจุบันราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี รองรับน้ำมันทุกตัว โซฮอลเก้าสิบเอ็ด โซฮอลเก้าสิบห้า อี สิบ ได้หมด เครื่องยนต์ เป็นระบบโซ่ราวลิ้น เพราะฉะนั้นตัดเรื่องการบำรุงรักษาสบายใจไปได้ระดับหนึ่งนะครับ เห็นมันธรรมดาธรรมดาแบบนี้ แต่มันก็ยังมีหลาย ๆ อย่าง ที่เป็นความไฮเทคซุกซ่อนไว้อยู่ อย่างเช่น พวงมาลัย power ใช้ไฟฟ้านะครับ เราไม่ได้ใช้ไฮดรอลิกเหมือนคู่แข่งนะครับ มันจะเบาไม่กินกำลังเครื่องยนต์ ลดการบำรุงรักษาลงนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของจิมนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จิมนี่รุ่นใหม่นะครับ สามารถนั่งได้ สาม คนเรียงกันใส่เบาะสามแถวนะฮะ นั่งได้สบายๆ ในขณะที่ยี่ห้ออื่นมันจะนั่งได้แค่ สอง คนนะครับ อันนี้เราพูดถึงประโยชน์ใช้สอยความกว้างของตัวถังอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มามาตรฐานก็พอใช้ได้ วิทยุก็เป็น Pioneer มี ยู เอส บี นะครับ ก็ในมุมของการใช้งานโดยทั่วๆไปถือว่าครบเครื่อง นะครับ ก็คุณขับใช้งานในชีวิตประจำวันได้ ใช้ในภารกิจจะเอาไป modify ตกแต่งเป็น food truck เป็นรถขายของเป็น motorhome เป็นรถบ้านมันทำได้หมด นะครับ เพราะว่ามันตอบโจทย์ คือมันได้ได้สองอย่าง คือมันมีความย้อนแย้งอยู่ในตัวยกตัวอย่างเช่น เรามาดูความยาวตลอดทั้งคัน ตั้งแต่หัวรถ จนถึงท้ายรถ Suzuki Jimny ยาวแค่ สี่เมตรยี่สิบ นะครับ เปรียบไปแล้วความยาวพอๆกับรถเก๋งคันหนึ่งอ่ะ เพราะปกติรถเก๋งปกติมาตรฐานรถเก๋งซีดานก็ยาวอยู่ประมาณแถวๆนี้สี่เมตรหน่อยๆ คือความได้เปรียบของซูซูกิคือมันเป็นรถหน้าตัด นะครับ มันจะไม่เหมือนกระบะทั่วไปที่เป็นรถหน้ายื่น เฉพาะหน้ารถมันก็ยื่นมาก็เมตรหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกระบะอย่างอื่น รถความยาวประมาณห้าเมตรยี่สิบยาวกว่าผมประมาณเมตรหนึ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะกว่านะ แค่รถมันยาวเฉยๆ เวลาคุณจอดยากหาที่กลับรถในซอยแคบก็ลำบาก แครี่เนี่ยกลับรถในซอยได้นะครับ แต่ยี่ห้ออื่นไม่ต้องพูดถึง ผมลองแล้วมันทำไม่ได้ อ่ะเรามาดูพื้นที่ใช้สอยกัน ความกว้างลูกกระบะเมตรหกสิบห้านะครับ ก็ตามมาตรฐานอะปกติรถกระบะทั่วๆไปมันกว้างอยู่เท่านี้ แต่ว่ามันมาอยู่ที่ความยาวตรงนี้ นะครับ ความยาว ความได้เปรียบของกระบะเปิดสามด้าน พื้นกระบะเรียบของ Suzuki Carry ก็คือว่า ความยาววัดจากตรงนี้เลยเนาะ มาถึงสิ้นสุดตรงนี้ สองเมตรสี่สิบห้า ซึ่งถือว่ายาวที่สุดในรถกระบะ ที่มีในท้องตลาด เพราะว่าถ้าเป็นพวกกระบะหัวเดียว ขอไม่เอ่ยยี่ห้อแล้วกันนะที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยลูกกระบะมันยาวแค่สองเมตรสามสิบ รถยาวห้าเมตรยี่สิบยาวกว่าผมเมตรหนึ่งแต่ลูกกระบะสั้นกว่าผม สิบกว่าเซนนะเกือบยี่สิบเซนเพราะฉะนั้นพื้นที่ในการบรรทุก ไม่มีปัญหา ถามว่าบรรทุกหนักได้ไหมได้ เพราะว่าลูกค้าผม เอ่อเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง บรรทุกปูนหกสิบลูกไม้อัดอีกสิบแผ่น คุณก็คิดเอากันว่าคำนวณไปเลยว่าน้ำหนักเท่าไหร่สองตันกว่าสบายๆโดยรถ ก็ยังใช้งานได้ดีตามปกตินะฮะประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะว่าโอเคเป็นเครื่องยนต์เบนซินถ้าคุณเติมเป็นน้ำมันก็อาจจะลิตรหนึ่งสัก สี่ห้า บาท แฟกนะนี่เอาความเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันเลยนะแต่ถ้าคุณไปติด แอล พี จี ก็อาจจะเหลือสักบาทปลายๆบาทแปดสิบบาทเก้าสิบอยู่แถวแถวสองบาทเอาอย่างนี้แล้วกัน บวกลบ ทีนี้ ค่าใช้จ่ายมันคือเงินในกระเป๋าคุณคุณต้องไปคิดตัวเองว่าคุณชอบแบบไหนนะครับก็ผมก็ไม่ได้ยุให้ติดแก๊สนะเพราะมีลูกค้าหลายคันเอาไปเขาก็ขับเดิมๆเขาก็ไม่ได้ติดแก๊สมันขึ้นอยู่กับระยะทางถ้าเขาวิ่งไกล เขาติดแล้วเขาคิดว่าคุ้มแต่บางทีเขาวิ่งใกล้ๆอ่ะเขาก็มองว่าน้ำมันเขาเติมได้เพราะ อี ยี่สิบ มันก็ไม่ได้แพงสักเท่าไหร่ ตอนนี้น้ำมันดีเซลรัฐบาลกำลังจะปล่อยลอยตัวเขาจะไม่มาควบคุมแล้วให้มาอั้นให้อยู่ในสามสิบบาทไม่มีต่อไปนี้ ตั้งแต่อนาคตนับจากวันนี้ไปทะลุสามสิบบาทแน่นอนเพราะฉะนั้นราคาก็มาก็มาเท่ากับ อี ยี่สิบ ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยจะมีข้อดีก็คือว่า เอ่อมันไม่ค่อยต้องบำรุงดูแลรักษาอะไรมากมายความสั่นสะเทือนก็น้อยน้ำหนักก็น้อยแครี่เนี่ยมีความลับอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปน้ำหนักตัวรถทั้งคันนะ หนักตันเดียว หนึ่งศูนย์หกห้า หนึ่ง หนึ่งพันกับหกสิบห้ากิโลในขณะที่รถกระบะดีเซลเนี่ยหนักตันหกคุณไปเช็คดูได้รถอย่างเดียวอ่ะ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลนะโดยเฉลี่ย บางยี่ห้อก็อาจจะหนักกว่านี้แต่เขาจะไม่บอกไงทีนี้ประเด็นคือเวลารถคุณหนักอ่ะ คุณจะไปบรรทุกของอ่ะ รถคุณกระบะหนักตันห้าตันหกคุณทุกของอีกตันหนึ่งก็สองตันกว่าคุณทุกของสองตันก็เป็นสามตันกว่าแล้วนะฮะแต่แครี่เนี่ยความลับของมันอยู่ตรงนี้ตัวรถอย่างเดียวมันหนักตันหนึ่งไอเศษหกสิบห้าโลอย่าไปนึกถึงมันเลยปัดทิ้งไปแล้วกัน คิดเลขกลมๆว่านางหนักตันหนึ่ง ทีนี้ถ้าตัวตัวนางเองหนักแค่ตันเดียวอ่ะแต่มันแบบแบกของได้มากกว่าน้ำหนักตัวเพราะมาตรฐานเขาแบกของได้หนึ่งตันเป็นมาตรฐานแต่ถ้าคุณอยากแบกสองตัน บอกมาเดี๋ยวผมเสริมแหนบให้จะเอากี่แผ่นว่ามาหนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นมันเสริมได้หมด คือรถกระบะดีเซลทำอะไรได้ Carry ทำได้หมดแล้วทำได้ดีกว่าด้วยในมุมของความประหยัดมันไม่มีไงครับรถที่มันราคาไม่ถึง สี่แสนนะ นี่คือ Suzuki Carry ถ้ายังสนใจอยู่ติดต่อมาเซลโอ เอ พี วาย นะฮะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สอง หก เก้า แอดไลน์มาก็ได้ถ้าไม่ยังไม่อยากโทรคุย อยากได้ข้อมูลตัวไหนตัวนี้ ง่ายๆเลยนะฮะแคมเปญมอเตอร์โชว์ตอนนี้ก็คือว่า ดาวเบาๆผ่อนสบายๆนะครับเพราะตอนนี้ Suzuki Carry เนี่ย Finance รองรับที่เริ่มต้นดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือดาวแค่ สามหมื่น กว่าบาท คุณอย่าไปหลงเชื่อตามไอ้โฆษณาเลยนะว่าออกรถดาวแค่ เก้าพัน ดาวศูนย์บาท อันนั้นคือคุณไปตกหลุมพรางของคนที่เขาไปบวกราคา เพราะว่าบางคนเนี่ยคือขอให้มันเท่านี้ใช้เงินออกรถใช้เงิน เก้าพัน แต่คุณไม่รู้ว่าคุณไปถูกบวกราคาไว้อีกตั้ง ห้าหมื่น แปดหมื่น คือคุณต้องไปแบก เอาไปรวมอยู่ในยอดจัดแล้วคุณก็ต้องไปนั่งเสียดอกเบิ้ลเข้าไปอีกโดนแวตซ้ำเข้าไปอีก คือมันมีไม่ไม่ไม่ได้บอกว่ามันเป็นการหลอกลวงแต่คือเขาไม่ได้บอกคุณหมดไงว่าวิธีการหรือเวมันทำวิธีไหนที่จะทำให้มันตามเงื่อนไขนั้นได้เพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่าพักหลังเนี่ย สามสี่ เดือนมาเนี่ยทำไมยอดอนุมัติสินเชื่อของกระบะมันถึง ปฏิเสธสินเชื่อซะตั้ง สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า วิธีการที่ขายกระบะใช้วิธีแบบนี้หมดเลยไปลงโฆษณาในเพจดาว เก้าพัน ดาว หมื่นเก้าพัน ดาวศูนย์บาท ไม่ต้องใช้เงินดาวเลยสักบาท มันไม่มีหรอกครับเพราะว่ามันไม่มีรถยี่ห้อไหนมันมี margin ไปซับดาวได้ระดับนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือปกติเนี่ย Carry กระบะมันต้องดาวขั้นต่ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ ไฟแนนซ์หลายๆไฟแนนซ์รองรับที่ดาวเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอยากจะบวกอุปกรณ์ คือรถมันหลากหลายอ่ะคุณจะเอาไปทำอะไรล่ะ เอาไปทำเป็นรถรับส่งแบบ โรงแรมหรือคอนโดมิเนียมที่รับส่งลูกบ้านจากคอนโดไปสถานีรถไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือโรงแรมเอาไปรับส่ง ลูกค้า ก็ทำได้นะฮะใส่หลังคาใส่เบาะสามแถวค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณแสนบวกลบแล้วแต่รายละเอียดว่าคุณจะต้องการรถสวยงามแค่ไหน ก็ข้อดีคือซูซูกิยังคงเอา ค่าใช้จ่ายเหล่านี้มาบวกรวมอยู่ใน ราคาตัวรถยอดผ่อนได้คือเราจะ declare ตัวเลข ให้ดูตรงๆเราจะไม่มาหมกไว้ว่าเออเท่านั้นเท่านั้นเราบอกตรงๆถ้ามันบวกราคาเท่านี้คุณรับได้ไหมล่ะโดยคุณ สามารถเอามารวมในค่าใช้จ่ายได้เอาไปรวมในยอดจัดได้แล้วคุณก็จ่ายดาวทีเดียวเราก็จะตกแต่งอุปกรณ์ให้คุณเสร็จ เดี๋ยวอาจจะมีรถคันใหม่ๆที่เสร็จหลังจากนี้แล้วเราจะมาแสดงให้คุณเห็นถ้าคุณติดตามข่าวสารจาก Suzuki APY TV ใน YouTube ลองดู พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับ เอฟ ซี ทั้งหลายที่อยากจะรู้ข้อมูลของ Suzuki Carry เพิ่มเติมนะครับ เซลโอ เอ พี วาย อุรุพงศ์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สอง หก เก้า สวัสดีครับ